สำหรับชาวราศีธนูนะครับ หลังวันที่ สิบห้า สิงหาคมเนี่ยในการทำธุรกิจ ของคนในครอบครัวนะครับ มันจะมีสภาวะที่หมุนเงินไม่คล่อง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hawk Hora หมอดูไพ่ทาโร่สไตล์ Counseling Counseling ที่แปลว่าการให้คำปรึกษา สำหรับคลิปนี้เป็นของชาวราศีธนู ดวงหลังวันที่ สิบห้า สิงหาคมจะเป็นยังไง สามารถรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ สำหรับชาวราศีธนูนะครับ หลังวันที่ สิบห้า สิงหาคมเนี่ย มันมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นภายในคนในครอบครัวของคุณ ซึ่ง มันจะมีการแตกหักแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ ดูแล้วมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักมาก การทะเลาะกันในครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า ทะเลาะกันในครอบครัวเพราะว่ามันมี ธุรกิจ ทำอะไรร่วมกันอยู่ ซึ่งการทำธุรกิจร่วมกันกับคนภายในครอบครัวเนี่ย ถ้า จะพูดให้คนราศีธนูระวังนะครับ ต้องมอนิเตอร์การทำงานของแต่ละคนในครอบครัว อย่างดี เพราะว่าไอ้เรื่องที่ไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นนะครับ มันส่งผลกระทบ กับเงินภายในครอบครัว ซึ่งถ้าเกิดคุณแบบใช้เงินกงสีนะครับ น่าจะหนักไปทางคนที่แบบ ใช้เงินกงสีในการทำธุรกิจ ของคนในครอบครัวนะครับ มันจะมีสภาวะที่หมุนเงินไม่คล่อง แล้วก็ เงินที่ลงทุนไปก็อาจจะ นอกจากจะไม่ได้กำไรแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเข้าเนื้อตัวเองด้วย นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คุณน่ะ ทำอะไร แต่กลายเป็นว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะมันลงเอยไม่ค่อยสวยนะครับ คือมันเหมือนเป็นดวงของคุณที่ ถ้ามันมีอะไรที่บิวมาตั้งแต่ตอน เจ็ดเดือนแรกนะครับ ว่าธุรกิจมันน่าจะไม่รอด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  มันก็จะ เดือนนี้มันจะเห็นได้ชัดมากขึ้นจนกระทั่งแบบว่า มันอาจจะมีการชัตดาวน์ไปเลยด้วยซ้ำ